โอ้สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพง เอฟ ซี ป๋าอำนาจและเพื่อน Official โอ้ยว่ามันเฮ็ดผู้ใดเฮ็ดหยังมาเดี๋ยวไม่ไก่ครับคุณนะ มาได้ได้เป็นคนเคยเคย คำมอดพรคุณเดชเอ้า มาจังไหนล่ะ เออปล่อยให้ดาราเขาเฮ็ดก่อนบ่
เราอยากขับไหม
ปล่อยให้ดาราเขาขับมันบ่
อืม
เออบ่ได้เลยคำมอดพรคุณเดช หัวแต่มา สบายดี จะขั้นนี่ จะจะขั้นจะดำ
พวกนึงเลยนี่
บัดใดใดมันคำมอดครับพรคุณเดช เดี๋ยวไกลๆมันผู้ใดผู้น่ะคุณดู
มึงเนี่ยบอกห้องตัวเอาเดี๋ยวนี้น่ะ
<laughs> โอ้ยมันเป็นงานของรอน โอ้เดี๋ยวไม่ไก่มันผู้ใด คำมอด พรคุณเดช อันเทเพื่อนกับอันหินคุกอันไหนดีกว่ากันเทเพื่อนก็ดีว่าจบเทีเดียวเลยบ่ มีประเทศหลายเทีย วันนี้รถเหยียบไปเหยียบมาขีดินขึ้นที่เขา ตอนนี้กำลังปรับปรุงและแก้ไขครับพี่น้องพูนเบิ่ง ท้ายขึ้นเห็นวงสองบ่ได้นะครับวงหนึ่งกำลังทำพิธีการนั่นอยู่ ครับ นี่ครับนาอาจารย์เนี่ยก็ พูดเลยเพื่อนเจ้ามานี่ ให้ไปเรียกเจ้ามา หันหน้าไปทั้งคนเออ ให้เพื่อนเจ้ามา
โอ้โห
โอ้ จานนวด จานหอย
ส่งไปดึงรถให้เขาไหม
ดึงรถไป
รถอุปกรณ์ก่อสร้างอยู่นี่ ตรงทำ ปั๊มเมโซน
เออ
มันตกสายไหม
ที่คอน
ตกตัวมันขี่มันเมาเหล้าเนาะ
อุปกรณ์ก่อสร้าง
เออฟังทั้งที
ข้อพัฒนา
เออ
ได้เท่าไรมาเนี่ยค่าดึงเท่าไรพันหนึ่ง
พันหนึ่งแล้ว รถดึงขึ้นมาไหม
โอ้ เอารถยังดึง
ยังว่าติดนี่
เอารถยังดึง
นี่
พันหนึ่ง
อ่า
เอาอยู่ได้เหรือตัวกัน
เฮ็ดได้สั่น
โอ้กินง่ายเลยวะ
กินง่ายยังนี่
ไม่กินยากจ้ะ งานหินบ่
เอ้ย ดึงรถไถไหม
รถไถรุ่นใดรุ่นนี้รถเกียร์อ่ะ
ไงวะนี่ที่สูบเลย
โอ้มันเป็นยัง
บักหาศูนย์มันตกตกตกสา
มันแลนเลยมันเลยสาว โอ้พี่น้องเมืองคุณอ่ะ สุดยอดนะครับงานถนัดของเราล่ะ อาชีพเก่าและอาชีพปัจจุบันนี่ละ คำมอสพรขุนเดช ไม่น่าเชื่อว่าคำมอสจะทำได้
ทางเที่ยวไว้
ผู้น่ะกำลังใจเลี้ยไรครับผู้น่ะ ครับผู้น่ะ ตรงนี้เป็นหญ้าบ่ได้ครับนาโดม เพิ่นกำลังปรับปรุงครับตอนนี้ทางเฮากำลัง ซ่อมเดี๋ยวเห็นบ่ได้ครับ สวัสดีครับ มาต่อกันครับผู้นะ เดี๋ยวมาไกลๆมาผู้ใดสร้างจ้อยครับ สร้างจ้อยคนในช่างข้างบ้านผมอยู่ละสมรถสมล่า เราโสดครับเรียกใส่แล้วได้ครับเพราะยังเอื้นไปใส่กันไว้ครับ ไอ้หนุ่มวัยรุ่นกัดไม้ วัยรุ่นกัดมันกัดไม้ โอ้พี่น้องครับบัดนี้เด็กน้อยได้ยัง ยังมีความสุขแล้วบัดนี้ แฟนเตือนแล้ว มาเด้ออ่ะ สวัสดีครับโอ้ยบ้านผู้ใดมาได้ใส่สวัสดีครับโอ
ครับโอ้ยคิดถึงจังเลย้ป๋าอำนาจเนี่ย
ยบ่เห็นแห้งเห็นหนวดปะนะ
ไม่ได้เจอกันนานเฟซก็เป็นเฟซใหม่
ที่
เออเฟซถือว่ายืนสามคนนั่น
บ่แม่นแล้วบ่
ยกเลิกไปแล้วบ่ได้ใส่ได้หยังเลย ผมถือแฮก
มาฮอดแต่ยังโมงจังย่ำล่ะ
ฮะ
ฮอดโมงจังโมงจังย่ำ
มาหอด มาหอดวางบ่ายนี่ล่ะ
ที่เอารถมา
โอ้ยย่างบ่ไหวเด้
โอ้ย
ไกลเติบอยู่
โอ้ยังมีหมกอยู่เว้ย ไอ้อยากกินยังไปละนอนใส่กะดิยุดอยู่นี่อีกตัว
เออมือนี่บ่
เออ อยู่จักมือนี่
ก็ยังบ่รู้เพราะว่าคุยกับทีมบริหารเพิ่นอยู่ว่า ช่วงระยะนี้ผมอาจจะยังบ่ทันได้มาซ้อมเต็มที่แต่ว่าคือกับบ่มีหยังมากมายเรื่องเพลงก็คือผม
มาหรอก
ผมเป๊ะอยู่แล้วเรื่องเพลง
บ่ต้องยากว่าดิ
ให้ลูกๆเต้าๆเขามันมันแน่นกับพ่อ
เออ
แน่นแล้ว
เอาจากมาว่าดิ
เป็นหยังมีรายการบ่เสียบี้โทรมาจะเจอบ่อาเกียกอ่ะอาเกียกอาเกียกซอยอ่ะ
โอ้ยว่ามันว่ามันหายไปในระบบแล้ว
ว่า
ไปตายทางไหน
อาเกียกซอยอ่ะ
เออ จากผู้ใดมาโดนบันดาลใจให้เราหนีไปจากหมู่เฮาบุ
งามแล้วไอ้งามแล้ว
พ่วงหนึงติเท่าใดนี่
อันไหนก่อน
จักเท่าใดหลายปานใดนี่
สองรถสองรถ
รถ
สองดับ
ดำใหญ่บ่สิบล้อบ่
พ่วงแล้ว
แสดงว่าพ่วงหนึง เห็นบ่
รถตับไป
กินไว้เขาอ่ะ
ไม่ได้ถ่ายคลิปถ่ายอย่างเลย
เลี้ยงกันสิบ่มีรายการอยู่บ่อยู่จักมื้อนี่
ฮะ
อยู่จักมื้อ
มื้อนี้บ่
เออ
แต่ว่าสิอยู่ก่อนนี่ล่ะ
เออ
มีรายการก็จะค่อยเอิ้นหากัน
พอองค์พอเอกก็สิบ่มีจุมีกิติ
จังว่า
พอกันไปไปถามกันได้เด้อมีบ่รายการว่าซั่นน่ะ เวลา นี่วะ เอาสำเนียง อยู่ไหนเอาเอา เบอร์ใดก็เอามา เอามาเป็นชุดรถ อ๋อ ว่าเอาไงเอาไงเอารุ่นรุ่นน้อยๆอะไร อีกน้อยๆ เอาสามตัวแล้วเพื่อนยังบอก นะครับ กำลังสีแล้วพี่น้องเอ้ยพูดนะ อ่านปรับปรุงแก้ไขเฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับมันจื้นครับเด็กๆเขาสู่โดมวังซ้อมห้องซ้อมดนตรีอาจารย์ดนตรีวงสองครับ มันจื้นแจ๊ไหมครับจื้นแจ๊ เขาก็เลยต้องปรับเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน ว่าให้เด็กๆเลยย่างได้ ไปตัว ใช่ล่ะ <laughs> โอ้ย โอ้ย ขอบใจแล้ว นี่ครับ ตัวไหนพี่หมอน พี่หมอนมาเดินดู ไทยทั้งพี่ว่าได้ ไทยไปพุ่นว่าได้ ตัวละพี่หมอนมาคุ้ม อ๋อ เอาว่ามาให้เล่าได้เพียง Come on
Come on please.
now now
จะไปเอาดาบไม่ยังมาใส่คอยจับกับพ่อถนัด
<laughs> ว่าไงของแต่งหกล้อซะน่ะ
เป็นนั่นแล้ว
พอพอ รับแขกจักโบกไง กูลาเอาพี่น้องมาเบิ่งครับอู้ผู้ใดทางพูดกะ ให้เห็นแวบๆครับอันนี้เวทีของวงสองครับเบิ่งเรื่องนางล่างกับพอแห้งแล้วเจ็ดสั้นแล้วครับ อลังการว่าพี่น้องนี่เบิ่งแค่นี้ดิแพมๆ แทบช็อก เอาปรับปรุงไปเรื่อยๆครับเอาคลิปนี้ไว้สำหรับคลิปหน้าพบกันใหม่บ๊ายบายครับ